สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้าเล็กพริกขี้หนูครับซานี่ SY35U เจ้าเล็กพริกขี้หนูอเนกประสงค์นะครับคันนี้ คลิปโยนดินครับ เป็นงานโยนดินงานเบาๆของเขานะสำหรับเจ้าซานี่ อยู่กับทีมงานสอแท็กเตอร์ครับ งานโยนดินถม เขาเรียกว่าเป็น สายไฟนะครับ สายไฟลอดใต้ถนน นี่นะครับ เป็นพวกระบบสายไฟต่างๆนะครับ ก็ถือว่า เขาทำงานได้ดีได้ไวเหมือนกันนะครับนี่ สำหรับเจ้าซานี่เองก็ใช้เป็น เครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมครับ ใช้เครื่องยนต์ของยันมานะยันมา เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัวยันมาครับ ตัวYO 35นะครับของเขา YO 35U เป็นบล็อกเดียวกันเลยครับ ขนาด 3 สูบนะ 3 สูบ Direct 24.4 แรงม้าครับ แล้วก็ตีไปเลย 24 แรงม้าครึ่ง 3 สูบ แต่ว่าซานี่เขาก็ได้พุ่งกีใหญ่นะครับ ตัวนี้ 0.11 ลูกบาศก์เมตรครับ หรือว่า 0.11 คิว เป็นปุ้งกี4ฟัน boom arm ค่อนข้างที่จะสวย arm ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ มีลายแยกลาย piping มาให้จากโรงงานครับคุณผู้ชม เอาไว้ติดหัวคีบ หัวแยกได้เลยนะครับ ใช้เป็นลูก roller ด้านล่าง4ตัวครับด้านบน1ตัวนะใบแท็กก็อยู่ที่30เซนหรือว่า1ฟุตนะครับ1ไม้บรรทัด น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่ 3.8 ตันครับหรือว่า3ตันกับอีก800กิโลกรัม3.8 ตันกว่าๆกับ 3.9 ตันนั่นแหละครับคุณผู้ชมน่าจะ 3.8 ตันกับอีก80กิโลกรัมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น้ำหนักปฏิบัติงานก็เกือบ4ตันนั่นแหละครับหรือว่าตีไปเลย4ตันก็ได้นะคนขับอีก น่าจะประมาณสัก80โล60ถึง80โลครับคนขับ แล้วก็บวกกับพวก น้ำพวกอะไรด้วยเครื่องดื่ม <laughs> ดินที่ติดอยู่นะครับ ตีไปเลย4ตัน ตอนนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะจัดให้ชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สักประมาณ8นาทีก็พอ เพราะว่าเราไปยืนอีกฝั่งนึงไม่ได้ครับไม่มีทางให้ไป <laughs> รถเล็กๆแบบนี้เราก็เอาไว้ขุดวางท่อระบายน้ำท่อประปาตามหมู่บ้านหรือว่าอาจจะเป็นขุดหลุมวางระบบส่องไฟฟ้าไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางก็ได้นะครับ เล็กๆแบบนี้ก็สามารถรับงานหลวงได้ครับว่าแต่เราจดทะเบียนเป็นหจก.ก็ รับงานหลวงได้เหมือนกัน รับงานหลวงงานอบต.นะครับพวก ขุดหลุมวางป้ายวาง ระบบไฟข้างทาง ต่างๆนานา หรือว่าขุดพวกวางท่อระบายน้ำ สบายเลยครับเนี่ยหุ่นเขาพอดี ไปตามหมู่บ้านก็ได้ ส่วนมากไซต์เล็กๆแบบนี้ก็จะอยู่ในไซต์งานก่อสร้างครับอยู่ตามพวกหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็จะเอาไว้พวก เอาไว้แยกก็ได้ครับเอาไว้แยกพวกพื้นปูนเก่าทิ้ง ความพิเศษของเขาก็คือมันมีใบดันสามารถปรับพื้นที่เรียบในหมู่บ้านได้แล้วก็ ตูดไม่ยื่นครับเป็น Zero Tail Swing 10 ตักเป็น1คิวครับ แต่ถ้าเขาอมด้วยนี่ก็10 ตัก 10 ตักนี่ก็ประมาณ 1.2 คิวนั่นแหละครับ หรือประมาณ8 ตักเป็น1คิวครับเนี่ย เอาละครับผู้ชมจัดให้ชมกันเป็นคลิปสั้นๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าซานี่ SY35U ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับคลิปนี้ลาละครับ